ซึ่ง น้ำปิงคิดว่าพวกเราสี่คนเนี่ยก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนถูก ทำให้ต้องโตในเวลาอันสั้นมากๆเลยเนาะ หมายถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจาก KhemJira ต้องรอดออนเนี่ย น้ำปิงว่ามันเป็นบททดสอบที่ยากพอๆกับ KhemJira ที่จะต้องรอดในเรื่องเลยครับ พวกเราสี่คนผ่านเรื่องราวต่างๆนานามาเยอะมากจนกระทั่งมาถึงวันนี้ ก็บอกเลยว่า เหมือนเจอสารเร่งโตในเวลาแบบสั้นๆแต่สุดท้ายแล้วเราก็ผ่านมาได้เนอะจน มาถึงทุกวันนี้จนได้มามองทุกคนจากเวทีในมุมนี้นะครับก็รู้สึก ขอบคุณพี่แฟนคลับตลอด ที่ support ใน ทุกครั้งที่ เราจะช่วยเหลือกันได้ทุกครั้งที่เราจะให้ความสุขแชร์ความสุขซึ่งกันและกันได้เนี่ยเราก็ทำกันตลอดซึ่งก็รู้สึกว่า มันคือความน่ารักของด้อม KhemJira ต้องรอดมันเป็นความน่ารักของพี่ๆติดโอโอติดที่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอมิตรภาพดีๆแบบนี้ ความทรงจำดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับก็ขอบคุณมากๆถ้าเกิดว่า2วันนี้คอนเสิร์ต2วันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวชามนึงอะ น้ำปิงว่ามันคงเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบ เราทานแล้วเรารู้สึก happy มีความสุข แน่ๆอาจจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่แบบ อร่อยที่สุดโอ้โห the best number one in the world แต่มันก็เป็นอะไรที่ ทำให้เราแบบ ได้มีความสุขมีรอยยิ้มน้ำปิงว่านั่นคือ สิ่งที่ศิลปินอย่างพวกเราจะสามารถมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับที่แบบมานั่ง support เราตรงนี้ได้ครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆมากๆเลยที่แบบยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ เหมือนเพลงเกี่ยวก้อยแหละ ก็ยังแบบยังอยากให้ทุกคนแบบเกี่ยวก้อยกันไป เรื่อยๆนะครับ ฮาริสมันมีอะไรจะพูดอีกแล้วนะ
จริงๆ อยากจะบอกว่า เก่งเป็นคนที่ พยายามจะ โฟกัสกับพี่ๆทุกคนให้ได้มากที่สุดแหละ แต่วันนี้มันยิ่งใหญ่มากๆคือ เก่งมองไปจน สุดสายตาแล้วก็ ยังเห็นนี่อยู่เลย จะไม่เห็นหน้าพี่เขาเลย ครับผมก็ ดีใจที่ ได้มาเจอทุกคนในที่นี่นะครับผมก็ จริงๆมีอีกหนึ่งคน ที่อยาก special thank ก็คือพี่ออฟครับก็ ขอบคุณที่ สร้าง ซีรีส์นี้ขึ้นมาเป็น จริงๆตอนที่คุยมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะ มี ข้อจำกัดเยอะ มี detail ค่อนข้างเยอะ แต่เราก็คุยกันว่าเราจะลุยกับโปรเจกต์นี้ให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ จะอุดรอยรั่วให้มันได้ดีที่สุดเลยแบบนี้ ก็ ขอบคุณมากๆที่กล้าที่จะลงทุนกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆเลยครับ